สวัสดีครับ กลับมาพบกับพี่กิตที่ช่องC2Kunครับ คลิปนี้พี่กิตก็มีพัสดุกล่องใหญ่นะ จาก Lost Toy Thailand นะ ไปสั่งเซตใหม่ บริคหรรษาเวอร์ชัน8 ทุกคนนะ มีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันครับ มาดูกันเลยครับทุกคนนะ ครับนี่แบบนี้นะ นี่ตัวต่อมันจะมีตัวต่ออยู่ข้างในทุกคน ครับนี่เป็นลักษณะนี้นะครับทุกคน นะ นี่ ข้างในนี่ก็ จะมีวิธีการ ต่อนะครับนี่ วิธีการต่อนะครับ นี่ นะ นี่วิธีการต่อ นะครับฟืบ รายละเอียดเพียบนะ อันนี้ก็เป็นรถไฟดีเซลราง แล้วก็ นี่ อันนี้ก็จะเป็น รายละเอียดชุดอื่นๆ แล้วก็มีสติกเกอร์ นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสติกเกอร์ โอ้โห ดีเซลรางกรุงเทพ <laughs> ก็จะเป็นคล้ายๆแผ่นถนน นะ แถมมาในกล่อง นะครับ ต่อเสร็จแล้วก็เก็บไว้ในกล่องได้นะ นะครับ นี่นะดีเซลราง ใครเก็บรถไฟอยู่แล้ว นะครับ ดีเซลราง กล่องนี้ก็เป็นรถตำรวจนะครับ รถตำรวจนี่ก็เนี่ยเห็นไหม ตัวต่อก็จะออกสีน้ำตาลครับทุกคนนะ ออกสีน้ำตาลน้ำตาลนะครับ แล้วก็ นี่ มีวิธีต่อมาให้ นะครับ นี่ ปึ๊บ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  นี่นะครับ วิธีต่อมาให้ นะครับ มีชิ้นส่วนต่างๆนะครับ เนี่ย น่าจะต่อกันได้นะครับ นี่มีชิ้นส่วนให้ ก็จะได้เป็น รถตำรวจนะตำรวจ ทางหลวงเนี่ยมีกล้องจับความเร็ว แล้วก็มีตำรวจทางหลวง มาด้วยนะครับ นะครับนี่ นะ ดีเซลรางกับรถตำรวจมาอยู่ในกล่องเดียวกันนะครับ ทุกคนก็จะเป็น มาลากจูงนะครับนี่เซตมาลากจูง ก็แกะออกมาอย่างนี้ นะ โอ้เซตมานี่เยอะทีเดียวนะโอ้โหต่อจนเหนื่อยแน่ นะนี่เซตมาลากจูง นะครับโอ้ นี่ดูรายละเอียดเขาเยอะ <laughs> หลายร้อยชิ้น นะหลายชิ้น นะครับม้าลากจูง นะนี่ก็มีรายละเอียดให้มีสติกเกอร์นะครับแล้วก็ นี่วิธีการต่อครับทุกคนโอ้รายละเอียดเขาเยอะ นะนี่โอ้โหม้าลากจูง นะครับ ต่อให้สะใจไปเลย นะครับอ่ะเก็บไว้ตรงนี้ม้าลากจูงแล้วครับรถม้ามาดูรถม้าหน่อย นี่รถม้าชิ้นส่วนของรถม้านะทุกคน นะครับชิ้นส่วนของรถม้า นี่ชิ้นส่วนของรถม้า นะครับแล้วก็ นี่วิธีการต่อรถม้า นะครับวิธีการต่อของรถม้านี่เขา นะรายละเอียดเยอะ นะครับนี่นะฝึกสมองได้ฝึกสมองลองปัญญาแน่ นะ นี่ออกมาเป็นรถม้าให้ได้นะครับนะแล้วก็ นี่เป็นสติกเกอร์นะครับสติกเกอร์โอ้โห นะนี่ครับไปจัดกันได้อยู่ที่เพจของ Lost Toy Thailand นะ4กล่องนี้ก็มาใหม่ของเวอร์ชั่น8ครับทุกคน มาใหม่ของเวอร์ชั่น8ก็ไปสั่งที่เพจเขานะอ่ะอย่าลืมไปจัดกันนะครับสำหรับบริกหรรษาเวอร์ชั่น8นะที่เพจของ Lost Toy Thailand เดี๋ยวพี่กิตทิ้งลิงก์ไว้ให้นะเซตนี้ก็636 บาทครับทุกคนครับ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้พี่กิตและช่องC2Kunด้วยครับคลิปนี้พี่กิตลาไปก่อนครับทุกคนครับ สวัสดีครับ